รายการพ่อบ้านประเทศไทยสวัสดีครับผมขณะนี้ผมอยู่หน้าศูนย์สิริกิติ์อยู่ณงาน Pet Expo นะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าในงานนี้เป็นยังไงกันบ้างครับก็เดินผมหนีเจตามาเที่ยวแต่เหมือนสร้างกรรมให้ตัวเองรถโคตรติดเลยข้างนอกโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันครับว่าในงานนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ก่อนเข้าไปในงานนะฮะเราก็ซื้อตั๋วเข้างานกันก่อนนะครับเดี๋ยวดูว่าราคาเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวผมมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง โอเคเราก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยนี่20 บาทนะครับแล้วเขาก็จะถามว่าเอาอาหารหมาอาหารแมวนี่ครับ เขาก็มีของน้องหมาน้องแมวให้นะครับ ข้าว อาหารหมาแหละ <laughs> ก็ข้าว20 บาทนะครับค่าเข้า โอเคแล้วเราก็จะส่งตั๋วให้เขากันครับ ปั๊มตา ก่อนเข้าไปในงานเดี๋ยวเราเข้าไปในงานและลุยกันเลย เห็นแต่หมาแมวคนอื่นนะ <laughs> คนอย่างเยอะ จะเริ่มจากไหนดีเดี๋ยวผมเจออะไรที่น่าสนใจนอกเหนือจากอาหารหมาอาหารแมวแล้วก็อุปกรณ์สัตว์เลี้ยงนะครับผมก็จะถ่ายให้ดูแล้วกัน นะเพราะว่าถ่ายทั้งหมดคงไม่ไหวดูดิ คนอย่างเยอะครับเดี๋ยวเราขอเดินสำรวจก่อนแล้วเดี๋ยวเจออะไรน่าสนใจจะถ่ายให้ดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะส่วนใหญ่ก็ตรงที่เดินอยู่นะตรงนี้นะก็จะเป็นอาหารหมาอาหารแมวมีจัดโปรแรงๆอะไรอย่างนี้อยู่นะแล้วก็คนจูงสัตว์เลี้ยงบานเลยครับแมวก็มีหมาก็มีนะครับ ตรงนี้มีร้านอาหารคนด้วยนะครับแต่ว่ามีไม่เยอะมากนะก็มีแค่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีหมาจรแมวจรนะครับหาบ้านนะฮะก็ใครสนใจนะฮะก็ลองติดต่อดูได้นะครับ เขาเรียกอะไรมีหมาจรแมวจรนะครับก็หาบ้านนะครับแต่ว่าเขาก็มีกฎข้อห้ามอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับว่าจะไม่รับพิจารณาพวกเด็กนักเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะหรือต้องการคนเลี้ยงจริงจังนะใครสนใจก็ลองติดต่อไปได้นะครับบ้านรักหมาป้าพีนะฮะ อันนี้ผมก็เดินมาทะลุมาอีกหน่อยนะฮะก็จะเจอซุ้มโชว์นะครับจัดแสดงโชว์ เหล่าน้องๆ exotic นะครับอันนี้ผมมาถึงก็เห็นเลยครับ ไฟฟ็อกไฟฟ็อก น้องไฟฟ็อก แล้วก็มีสัตว์เหล่างูบอนนะครับ นี่คือลิง มันคือลิงครับ น่ารัก <laughs> อันนี้ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับโอ้โหอย่างน่ารักเลยตัวนี้ น้องเม่นนะ น้องเม่น มี3 ตัว นอนอย่างเดียวเลย สีเหมือนกันกับฟาง นี่ ตัวอะไร Albino King Rat Snake นี่นะโอ้โห หน้าเหมือนงูจงอางเลยครับ แต่อันนี้เท่มากเลยผมชอบเนี่ย มันคือตัวอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ น้องกระต่าย อ้วน อ้วนเลย น่าเลี้ยงเหมือนกันนะเนี่ย กระต่าย ตู้มันแบบนะ มีวิวัฒนาการในการจัดวางจัดเลี้ยงนะครับกรงสัตว์เลี้ยง ดูตัวนี้นั่ง อย่างน่ารักเลย เขาไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะก็ได้นะครับ เลี้ยงกระต่าย ถ่ายรูปกับน้องแล้วบริจาคอาหารด้วยนะครับ นี่น้องงู นี่ บริจาคค่าอาหาร อ่ะ ตัวนี้พักผ่อน อ๋อมี3 ตัวตอนแรกคิดว่ามีแต่ตุ๊กตา <laughs> นี่ มันกินอิ่มแล้วใช่ไหมครับ อ๋อมันจะไม่กินผมแล้วนะ สวัสดี สวัสดี น้องมีความรำคาญ เด็กๆชอบนะครับ จริงมันน่ารักนะพวกนี้ <laughs> มีนกน้องหนูแปลกใจนะน้องหนูเด็กผู้หญิงด้วยผมชอบงูใหญ่เลย นะอย่างที่เห็นนะ แล้วก็มีโหนี่งูเหลือมนะครับ งูเหลือมครับตัวเบ้อเร่อเลยครับเดี๋ยวเอาให้ดูนี่ กรงหรรษานะครับใครอยากหรรษาเราเข้ามาดูครับ นี่เราเข้ามาแล้ว งูใหญ่มากครับ นะโอ้โหใหญ่กว่าแขนผมอีกนะ <laughs> ผมไม่กล้าเข้าใกล้ปากเขาเลยนะครับอันนี้ตัวโคตรใหญ่ ดีน้อง หน้าไม่ค่อยเป็นมิตรแล้วอารมณ์บ่จอยอะลูกนะอารมณ์บ่จอยเหรอ นอนอยู่หรือเปล่า วิธีเข้าหางูอย่างปลอดภัยครับสำหรับผมนะครับ <laughs> ไม่เข้าใกล้หัวมันแน่นอนครับ <laughs> ตัวใหญ่มาก แทบกรีดแทบกรีด โอเค อ่ะเราไปกันต่อดีกว่าครับผม เฮ้ยอันนี้ซุ้มแมลงครับผมนี่เราเจอโจทย์เก่าครับเจอโจทย์ <laughs> เก่าสวัสดีครับผม <laughs> พี่ครับสวัสดีครับผมโอ้ ได้มาเจอพี่ออกงาน
เจอปีละครั้ง
ขนลุกเลยเนี่ยขนลุกเลย ไม่รู้หนาวแอร์หรือได้เจอผู้พี่ <laughs> เป็นไงบ้างครับ
สบายดีครับ เจอกันปีละครั้งเนาะ
เจอกันปีละครั้งเหรอคราวที่แล้วล่าสุดไปเจอที่ไหนไอซีคอนป่ะ
ซีคอนซีคอนซีคอนเหรอ
จัดงาน น้องๆถามหายหน้าหายตาไปไหน
อ๋อซีคอนมาแคร์ใช่
น้องๆถามหายหน้าหายตาไปไหนไม่ทำคลิปแล้วเหรอ
อ๋อไม่ขี้เกียจตัด <laughs> รับสมัครคนตัดคลิปครับ
โถ่ย อ่ะแล้วสมัครคนตัดคลิป
มีข้าวเลี้ยง
เป็นผมได้ไหม
<laughs> มีแต่ข้าวนะครับ ไม่มีเงินเดือนให้
ขอด้วงมาใช้จอยทัก
อ๋อ
4-5 ตัวก็พอแล้วแค่นี้แหละค่าตัด
โอ้ยสบาย
<laughs> เป็นไงคนเยอะดีไหม
เยอะครับ เหมือนเยอะกว่าปีที่แล้วเลยรถติดมาก
แล้วเดี๋ยวจะมีจัดงานประกวดด้วยอีกไหม
ต้องรอดูครับ อาจจะมีช่วงปลายปีหน่อย
ปลายปีทุกส่วนใหญ่จะจัดปลายปีจัดที่เดิมไหม
ใช่ ใช่ถ้าช่วงฤดูด้วงครับ อันนี้ต้องยังไม่ชัวร์เลย
อ๋อดูประกาศในเพจเราใช่ไหม
ใช่ รอติดตามในเพจ
จะเป็นพี่ใหญ่เรานะครับเป็นคนประกาศนะครับ
ใช่
อันนี้ไม่ค่อยทำงานอันนี้หน้าไม้อย่างเดียวกรรมการ
ไม่ทำงานอู้อย่างเดียวครับ
<laughs> โอเคไม่กวนแล้วเดี๋ยวไปเดินเที่ยวงานก่อน
ได้เดินดูงานครับเพิ่งมาเหรอครับ
เพิ่งมาวันสุดท้ายด้วย
ออกมา
กาอยู่แล้วว่า
กว่าคลิปจะลงไป มาตามมาไม่ทันแล้ว
ตามมาไม่ทันแล้วแล้วเจอ
<laughs> ให้ดูบรรยากาศเอาย้อนหลัง
แล้วไม่ได้เจอคลิปด้วงด้วยเจอคลิปงูก่อน
<laughs> เยี่ยมเลย
โอเคมีอะไรมานำเหนือบ้างในนี้
อ๋อมันก็มีเหมือนเอามีตัวนี้เป็น
เออนี่เป็นตัวอะไรเนี่ย
ที่ไม่ค่อยได้เห็นครับ เป็น Dragon Head
อันนี้ก็เพาะได้ด้วยเหรอ
เป็น ยังเพาะยากอยู่ครับ เป็นยังใหม่อยู่ข้อมูลการเพาะเลี้ยงยังน้อยอยู่ครับ
มันคือตั๊กแตนใช่ไหม
ตั๊กแตนหัวมังกร
แล้วเราเพาะกันได้ยัง
ยังเลยครับ อันนี้เพิ่งมา
เพิ่งมาด้วย มันจะไม่บินออกไปใช่ไหม กลัวกลัว มูลค่าค่าเท่าไหร่มูลค่าตัวเท่าไหร่
คู่ละ3,000ครับ
คู่ละ3,000เลยโอ้นี่ลงทุนนะเนี่ยเอาแล้ว
ถูกมากถูกมาก
ดูด้วยโหดูฟันแม่งดิ ฟันแม่งโคตรโหด แล้วเดี๋ยวถ้าอยากได้ต้องติดต่อใครเนี่ย
ก็ร้าน Insect Station เหมือนเดิมเลย
ที่เดิมเลย
เพจขึ้นตรงนี้
เปิดเดือนละกี่รอบ
เปิดเดือนละรอบเดือนละสองรอบวันหวยเข้ากับวันหวยออก
<laughs> ก็พูดไป ก็พูดไป โอเคโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ พี่เดี๋ยวผมไปเดินเที่ยวก่อนครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
ร้านเลิศไม่อยู่
นี่เราเจอพี่ ใครเฝ้าร้าน
ฮะ
ใครเฝ้าร้านนะพี่ อ่ะอันนี้ร้านพี่เขาอยู่จตุจักรนะครับขายงูนะฮะ ไปดูได้ครับอยากได้งูจงอางงู ตัวใหญ่ๆ <laughs> ที่ดังๆอยู่พักหนึ่งเลย
หาไม่เจอถามเลย
<laughs> ร้านงูใครแย่พ่อตายนั่นแหละ
ลูกค้าตกใจนะ
อันนี้ตัวอ่อนด้วงนะครับผมนี่ดิวดิวดิว คือว่าผมมีเรื่องต้องขออภัยพี่ๆทั้งสองคนนี้นะครับผมทางซ้ายมือคือพี่โอธนัทนะฮะแห่ง Insect Station นะครับส่วนทางขวานะครับคือพี่หินนะครับแห่ง Insecta นะครับที่ผมลืมเอ่ยชื่อและแนะนำตัวและแนะนำเพจของพี่ๆเข้าไปนะฮะผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับขออภัยพี่โอกับพี่หินไว้ด้วยนะครับผม โอ้โหวันนี้สวยว่ะ ไอเดียใครวะ
อันนี้ของน้องทำมา
โอ้โคตรเท่อะ
เดี๋ยวนี้คนสตาร์ฟแบบนี้เยอะครับ คนเบื่อแล้วเริ่มเบื่อสตาร์ฟธรรมดาแล้วก็ สตาร์ฟแบบใหม่ๆให้มันดูเหมือนมีชีวิตอยู่
ใช่ใช่ อันนี้เท่มากสวยสวย อันนี้ก็สตาฟแล้วใช่ไหม
อันนี้ยังเป็นอยู่
<laughs> นี่เฮอร์คิวลิสนะครับ เป็นเฮอร์คิวลิสใช่ไหม
ใช่
ต้องถามก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเจอเป็นลิชชี่
อันนี้ก็คือ
อันนี้อะไรฟันเลื่อย
อาจิ
อาเจ
เลสอะไร
เอานิ้วแย่หน่อยคอนเทนต์
แม่ ลงทุนนะ ตลกลงทุนซะด้วย
ตัวโคตรใหญ่อะติ
เล่นด้วยไม่ได้ตัวนี้
ดูครับดู เวลาผสมพันธุ์มีเทคนิคไหม
ก็ถ้าเกิดไม่อยากมัดครีมก็ต้องให้ชัวร์จริงๆว่าเขา ต้องการตัวเมียพร้อมผสมอะถ้าตัวเมียไม่ขัดขืน ก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิด จะเอาปลอดภัยหน่อยก็ต้องเอา cable tie รัดครีมไว้
ก็คือมันหนีบตัวเมียตายเลยใช่ไหม
หลวมๆใช่หนีบตายคอขาดได้เลย
นี่มีคนเชียร์ให้ทำเนี่ยไม่กล้าทำเพราะเหตุนี้นะเนี่ย
<laughs>
เพราะว่าเคยเอามาแล้วมันแบบขนาดวางรวมกันแป๊บเดียวอ่ะมันหนีบหัวขาดเลย
นี่
อันนี้อันตราย
หรือว่าแต่ฟันเลยสายลุงยังมีเคสเลยครับว่าหนีบตัวเมียคอขาดใช่
ใส่ลุงก็เอาด้วยเหรอ อ่ะ ก็ผ่านพ้นกันไปกับเพื่อนๆพี่ๆในวงการแมลง <laughs> น้องด้วงนะครับแล้วเราก็ไปต่ออันนี้มีหนูสฟิงค์ หนูสฟิงค์ทำไมมันย่นอย่างนี้วะ อันนี้น่าสนใจมากครับเอาไว้เรียนรู้ครับว่างูมีพิษนะครับกับไม่มีพิษเราจะดูกันยังไงแล้วก็มีหนังสือขายนะฮะ อ่ะผมก็เดินไปเดินมา <laughs> วนๆอยู่ไกลสัตว์เลื้อยคลานนะครับเราก็มาดูสัตว์ exotic ตัวอื่นๆบ้างนะครับตอนนี้มีงานประกวดเหมือนงานประกวดใช่แหละงานประกวด เป็นประกวดกระต่ายนะฮะ ดูผมดูไม่เป็นนะ ใครดูเป็นบอกบ้างครับลักษณะต้องดูยังไงบ้างแต่ผมดูสมส่วนเนี่ยอย่างเงี้ยน่ารักก็ได้แล้ว มุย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  อันนี้หนูหรือกระต่ายเนี่ย จัดทรงจัดทรง เพิ่งรู้ว่ากระต่ายทำแบบนี้ได้ด้วย <laughs> คือต้องฝึกเขานานไหมครับกว่าจะทำแบบนี้ได้
จริงไม่นานครับคือโครงสร้างเขาดีอยู่แล้ว แล้วก็ถ้ากระต่ายที่มีโครงสร้างแบบว่ามาตรฐานใกล้มาตรฐานประกวดมันจะโพสได้ปกติเลย ครับ
คือเขาก็จะนิ่งๆอย่างนี้ให้เลย
ใช่ครับ แล้วก็ train แล้วก็ต้องแบบฝึกเขาด้วยครับแต่จริงๆฝึกตั้งแต่เด็กแล้วแบบ30 วันอยู่กับแม่อะไรเงี้ยผมก็ฝึกแล้วเอาออกมาจับเอาออกมาดูโครงสร้างครับ
นี่ผมเข้าใจผิดมาตลอดเลยนะ
อ๋อ
ว่าคือจับแบบไม่เคยได้ไงแต่อันนี้แบบวางท่าได้ด้วยโอ้โหอย่างกับหมา
ครับ ได้ มันสามารถแบบว่าฝึกได้ train ได้ครับใช่ถ้าแบบว่าเป็นสายเลือดประกวด
อ๋อคือเป็นสายเลือดของเขาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับสายเลือดก็โอ้สายเลือดนี่คือเป็น ส่วนใหญ่เลยนะครับทำให้กระต่ายแบบว่า
มีไหมขอมือหน่อยขอมือ ขอมือหน่อย ส่วนใหญ่อย่างนี้เขาอยู่นิ่งๆได้สักกี่นาทีครับ
โอ้บางตัวยืนได้เป็นหลายนาทีเลยครับแล้วก็แล้วแต่สภาพแวดล้อมเลย
อ๋อถ้าเกิดไม่มีตัวอะไรไปกระตุ้นเราก็อยู่อย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่ถ้าไม่มีสิ่งเราไม่มีเสียงไม่มีอะไรเขาก็ยืนได้ปกติโพสได้ปกติ เพราะเวลาแบบว่ากรรมการตัดสินเขาต้องดูโครงสร้างไงครับมันต้องมีความนิ่ง
ต้องให้นิ่งๆไว้
ใช่ครับ
เพิ่งรู้ว่าทำได้นะเก่งเหมือนกันนะเราอ่ะ
เดี๋ยว อันนี้ก็แบบซ้อมก่อนประกวด
ซ้อมก่อนนะ
ใช่
น่ารักโอเคขอบคุณมากนะครับ
ครับครับ
อ่ะหมด หมดแล้วเดินวนออกมา โอเค มันมีเยอะมากเลยนะครับดูดิดูแบบเร็วๆเดินแบบเร็วๆเลย เฮ้ยตัวนี้ดูหูสองสี น่ารัก <laughs> โอเคไปกันต่อ โอเคก็มาเจอซุ้มที่อยู่ข้างหลังผมนี่ครับก็จะเป็นซุ้มแบบพอเล่นกับน้องสัตว์ก็เยอะเลยครับร้านนี้แบบโอเพนมากๆเลยนะครับอันนี้ก็จะมีน้องสัตว์ที่ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็เป็นสัตว์ขนพวกนกพวก เนี่ยหนูยักษ์ สวัสดีครับ สวัสดีครับคาบิบาร่านะครับหนูยักษ์คาบิบาร่านะครับดูน้องน่ารักมากเลย น้องคาบิบาร่าคือหลับปุ๋ยเลยนวดก็ได้ มันเป็นสัตว์ที่เป็นมิตรนะฮะ <laughs> เป็นหนูยักษ์ ขนาดใหญ่ อ่ะทางนี้ก็มีน้องหมูแคะนะฮะ อุ้ยน่ารัก อ้วน ไอ้อ้วนอุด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  หมูเล่นอะไรกัน เล่นอะไรกันนะเล่นอะไรกันแบบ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 ดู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 อ่ะดูดูดูเล่นอะไรกันนะ เล่นอะไรกันเอ้ยน่ารักจังเลย ตูดหมูตูดหมูไปละไปลุมกินละไปลุมกินละนี่อิจฉาโลก อิจฉาโลก ไง อิจฉาครับลงไปวิ่งไหมครับ <laughs> ดูดิ หมาอิจฉาหมู <laughs> เราไปกันต่อครับนี่มานกที่ผมชอบชนิดหนึ่งเลยนะครับพวกนกฮูกครับนกเขาไว้แฟงแล้วก็เหยี่ยวนะครับ นี่เท่ครับ แต่ไม่กล้าเลี้ยงนะชอบแต่ไม่กล้าเลี้ยง ได้ความเท่ครับ เท่ เราไปกันต่อครับ อันนี้ก็เป็นน้องนกแก้วนะฮะ ซันคอนัว ถิ่นกำเนิดอาเนา เข้าไปเล่นไหม จ่ายตังค์เท่าไหร่ครับผม
เอาละ20 3 อัน 50
3 อัน 50เอามา3 อัน รวมกันเลยก็ได้ครับ ไปเลี้ยงม้าแพะแกะนะครับ มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วแบบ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 โอ้โหใจเย็นๆ ใจเย็นหนู ใจเย็นๆ ดูน้องม้าครับอันนี้ม้าแคระ เอาไหมลูก เอาไหม มาแล้วมาแล้ว เอาไหมเอ้ยดูฟันเหมือนในตัวในการ์ตูนเชล็กเลยตัวลา ดูทำตา หมดแล้ว รีบอะเรารีบอะ <laughs> อันนี้น้องนกซันที่เราจะเข้าครับเขาบอกว่าน้องพักเบรกอยู่นะฮะอันนี้ก็มานอนกองกันอยู่นี่ครับนอนย่อยเขาบอกว่าเข้าไปเยอะแล้วน้องไม่ย่อยนะฮะคือกินเยอะเกินไปนั่นเองนะฮะคืออ้วนเนี่ย <laughs> อ้วนเนี่ยก็บอกไปดิอ้วนแล้วนอนเนี่ยนอนย่อยนะครับ <laughs> เลยมากองอยู่ตรงนี้นะครับ ไปกันเลยโห น้องพักอิ่มอยู่นะครับน้องอิ่มนะฮะน้องอิ่มนะครับกินจนอ้วนทุกตัวนะครับอันนี้ <laughs> โอเคเราไปกันต่อ ไหนตรงนี้มีอะไรเอ่ยเมื่อกี้เห็นอยู่เฮ้ยมีวัว ภูเขาโคตรเท่ วัวแองโก้นะครับ โหเขาโคตรเท่ เราก็มาต่อนะครับ วอลลบี้ เหมือนจิงโจ้นะครับวอลลบี้นะครับ หน้าตาแบบนี้ครับจิงโจ้แคะ น้องจิงโจ้ เหมือนจิงโจ้นะครับ มีน้องแรคคูนด้วยนะครับนอนอยู่ตรงนั้น แต่แรคคูนเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากนะครับมาช่วงไม่ดีครับจังหวะที่เขาไม่ active นะฮะ อันนี้ตัวพาตา โกเนียมาล่าโอ้โหอ่านยากชิบเป่งขนาดเขียนเป็นภาษาไทย ชื่ออ่านยากมาก น้องไม่ active นะครับมาช่วงน้องอิ่มนะ น้อง meerkat นี่โชว์กระโดด โอ้โหมันซนขนาดนี้เลยวะ <laughs> น้อง meerkat นะครับ น่ารักดี โอเค แล้วก็มาโซนนวัตกรรมนะครับก็พวกอาหาร รถเข็นอะไรนะครับพวกกระบะทรายแมวนะครับ น้องแมว โอ้คน เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย น้องชามอย น้องชามอยโอเคภายในงานก็จะมีประมาณนี้นะครับโอ้โหอย่างแบบคนอย่างเยอะนะครับแล้วก็มีร้านขายร้าน เลี้ยงสัตว์อะไรมากมายนะครับผมจะไม่ค่อยได้มองกล้องนะครับเพราะว่า <laughs> มีเพื่อนๆนะครับนั่งอยู่ที่พื้นนะครับแล้วก็พร้อมกับน้องสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็คอยดูทางนะพอดีก็จะไม่ค่อยได้มองกล้อง <laughs> เพราะว่ากลัวเหยียบน้องหมา อันนี้นะครับก็ภายในงานก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ของขายเยอะแยะมากมายครับแล้วก็เป็นไปที่นวัตกรรมกับอาหารสัตว์อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองมาดูกันดูสักครั้งนะครับผมก็เป็นงานที่ดีครับเปิดหูเปิดตาครับในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนครับแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆใหม่ๆมากมายนะครับโอเคภายในคลิปนี้นะครับผมอู๋พ่อบ้านประเทศไทยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคนเยอะมากนะฮะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ
Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby.